เร็ว ยืนครับ เออ กุ๊กกรูกรุก จับยืนเลย ไม่เจ็บอะไรแค่นั้น คนดื้อส่ำนี่ เออ ยืน ยืนเองเลย ยืนเองแล้วก็เดินเองเลย เร็ว ยืนเองก็ยืน เดินเองเลย ยืนเร็วๆ <laughs> เป็นอะไร นกคุ้มอืด <laughs> เอายืนเร็วๆ แม่แต่พ่อจะได้ดูเร็วๆ นาย ซันครับ ซัน จับอันนี้ยืนให้พ่อกับแม่ดูทีเร็วๆ พ่อกับแม่ไม่เห็นเลย ยายกับทวดเห็นแล้ว เช็ดน้ำตา น้ำตายังมีอยู่อีก <laughs> ไม่กล้าน้ำเสือ เอามือเช็ดน้ำตา โอ้ย ลูกผู้ชายอะไรขี้แงแท้ ซันเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ ซัน ผู้หญิงผู้ชาย ซันเป็นผู้หญิงผู้ชาย ยืนเร็วๆ ยืน ยืน ยืนเลย เอายืนเลย ยืนเลย ยืนเลย เอาใส่เขาเถอะ
นายยืน ดู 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 ยืน ดู ดู ดู
9 เดือนจะเดินแล้ว ไอ้แซนด์วิชจะขวบเลย จะก้าวได้ก้าวเดียวอยู่เลย เอายืน ยืน ยืน เอาเร็ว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  เอาคนเก่ง คนเก่ง เอาคนเก่งยืนแล้ว เร็ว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  คนเก่งจะยืนแล้วครับ คนเก่งยืนให้แม่กับพ่อดูก่อน เร็วเร็วเร็ว อันน่ะ รู้จักนี่ ผู้หญิงผู้ชายครับ นั่น ยืนแล้วเด้อเสมเอ้ย ลูกชายยืนแล้ว เอายืน ยืน ยืน เนี่ย เนี่ย จับกรงเองต่างหาก เอาเก่งจังเลย เอาตบมือคนเก่งหน่อย เออ เออ ตบด้วยกันก็ได้นะ ตบด้วยกันก็ได้ เออ เก่ง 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 ซันจับยืนเองเลย แม่ระวังปากโขกอีกเด้อ มันชอบกระดกหน้ากระดกหลังนะ <laughs> เออ คนเก่ง คนเก่ง คนเก่งยืนแล้ว